Animal Speak
อ่ะป๊าเคสแรกของวันนี้
ครับ ครับ
น้องฮะเก๋าโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมาตรวจสุขภาพ check up ทุกเดือนเดือนละครั้งเพื่อมารักษาต่อเนื่องก็คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่าอ่าเป็นยังไงบ้างมีอะไรผิดปกติบ้างอ่านี่ไงตาครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ตาจะมีขี้ตาเยอะขนตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นแข็งๆตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเรื่องเขามีปัญหาเรื่องท่อน้ำตาตันเวลาเราจะตรวจหน้ากระต่ายใช่ไหมครับเราต้องมีอุปกรณ์ช่วย
ยังไงครับ
ผ้าขนหนู
อืม
เวลาเจ้าของเนี่ยจะตรวจกระต่ายหรือว่าจะป้อนยากระต่ายเนี่ยใช้เทคนิคนี้เลยก็คือห่อผ้าเข้าที่ใต้คาง
อืม
พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกมาข้างหน้า
ไปข้างหลัง
แล้วก็ให้ผู้ช่วยพี่ช่วยจับนี่เห็นว่าเขาเรียกว่าแรบบิดเป่า
โอ้โห
<laughs> คราวนี้เราสามารถเห็นเห็นไหมฮะเขาจะไม่ค่อยดิ้นแล้วกระต่ายจะไม่เครียดเราสามารถตรวจได้ดูฟันก่อนเห็นไหมชัดขึ้นแล้วนะครับฟันตัวนี้สังเกตเห็นไหมครับสีไม่เหมือนกันฝั่งหนึ่งสีเหลือง
ยิ้ม อืม
ฝั่งหนึ่งสี
ปกติ
ปกติฟันเหลืองแล้วก็ฟันยาวด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยสีฟันกระต่ายเห็นไหมครับฟันเขาต้องสบกันอย่างนี้
อืม
ข้างบนเนี่ยจะอยู่ข้างนอกแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะอยู่ข้างในคือฟันจะสบกันอย่างนี้แต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยฟันเขาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สบกันอ่า
อ๋อ
แล้วคราวนี้ความแตกต่างที่ถามป๊าตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่ากระต่ายกับสัตว์ฟันแทะต่างกันยังไงตาตัวนี้ป๊าฟันซี่เล็กตรงนี้เลยนี่เขาเรียกว่าเพคทีส
อืม ครับ เพคทิส
อ่ามันจะเป็นฟันที่มีเพิ่มขึ้นมาในกระต่ายแต่ในสัตว์ฟันแทะไม่มีนะครับ
อืม
คราวนี้เราก็ต้องมาตกแต่งฟันโดยการกรอฟันเขานิดนึงนะครับ
เหมือนหมอฟันเลย
อ่าคือสัตวแพทย์เนี่ยต้องทำทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆรักษาเข้าไปละเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวหมอตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อนนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วถัดมาเราก็ต้องวัดอุณหภูมินะครับก็เดี๋ยวหมอจะตรวจร่างกายเขาละนะครับอ่า
ครับ อืม เราวัดตรงไหนอะ
ในคนวัดที่ไหน
วัดที่รักแร้หรือไม่ก็อม
อ่า อ่าวัดที่สัตว์ล่ะอมได้ไหมอมไม่ได้รักแร้ได้ไหม
อมไม่ได้ ไม่ได้
ติดขน
อ๋อ
เลยต้องวัดที่ก้นอ่าคราวนี้ก็วัดรูก้นอยู่ตรงนี้เสียเข้าไปแล้วก็ใช้วัดดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ตัวนี้อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยสี่นะครับกระต่ายอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่เกณฑ์ปกติเขาประมาณหนึ่งร้อยสี่องศาสามารถสูงได้สูงกว่าคนเราต้องเลือกของทุกครั้งว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างหนึ่งร้อยสี่จุดห้าโอเคก็ต้องฟังปอดฟังหัวใจเขานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ เป็นไงบ้างครับหมอ
ก็เคสนี้ฟังเสียงปอดเนี่ยปกติดีไม่มีปัญหาอะไรหัวใจก็โอเคดีนะฮะป้าลองฟังดูไหม
ครับ โอเคครับ โอเคครับ
คราวนี้เวลาฟังเนี่ยเราตำแหน่งหัวใจจะอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ
ฮะ
ปากได้ยินเสียงอะไรบ้าง
ได้ยินเสียง
เออนั่นแหละถูกต้องละหัวใจกระต่ายเต้นเร็วมากประมาณสองร้อยครั้งต่อนาที
ใช่ครับ ถ้าเป็นหัวใจคนก็บุบ
เจ็ดสิบแปดสิบครั้ง
บุบบุบ แต่นี่มันบุบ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 มันมันต่อเนื่องมากเลยอ่ะ
กองรัวเลย ก็หัวใจเขาเต้นเร็วไงครับอ่ะป้าสงสัยไหมว่าทำไมคุณหมอต้องเอาผ้ารองก่อน
อืมนั่นสิครับ หรือว่ากลัวเจ็บหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาสัตว์เนี่ยอยู่บนพื้นที่ลื่นๆเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่มั่นคงเขาจะตะกุยตะกุยคือมันไม่มันลื่นไงพออยู่บนผ้าเขาจะนิ่งขึ้นคราวนี้เราก็จะแต่งฟันให้ก่อนอันดับแรกนะครับ
อ๋อ ขั้นตอนต้องมีไงบ้างครับคุณหมอ
ขั้นตอนไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ฟันเอาไว้ตัดฟันนะครับ
ตัดฟันเลยเหรอครับ
ใช่ก็คือตัวนี้เป็นหัวใช่ไหมครับเราก็ต่อเครื่องมือไป อันนี้จะเป็นให้ดูนี่ก่อนจะเป็นตัวตัดนะครับเอาไว้ตัดฟัน อ่าแต่ว่ามันต้องมีตัว protect ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราตัดผ้าเดี๋ยวจะเข้า ก็ต้องมีตัว protect ก่อนใช่นะครับ
โอ้เจ็บ แล้วถ้ากองอย่างนี้เจ็บไหมครับเนี่ย
กระต่ายเนี่ยตรงตัวฟันกระต่ายจะไม่มีเส้นประสาทเหมือนของคนก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ
อืม
โอเคพร้อมก็จับขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ นิดนึงบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดลิ้นเขาจะออกมาแล้วก็เอานี้พาดไว้นิดนึงกันโดนลิ้นเขานะครับแล้วก็ค่อยๆตัดกันลิ้นเขา โอเคเรียบร้อยเป็นไง
อืม
สวยงามไหม
สวยสดงดงาม
เห็นไหมครับคราวนี้มันก็จะโอเคละคราวนี้พอใช้ตรงนี้ตัดเนี่ยจะดีกว่าคือบางคนก็ใช้กรรไกรนี้ตัด ตัดปึ๊บ คราวนี้การใช้กรรไกรตัดเนี่ยคือข้อดีคือง่ายแต่ถ้าตัดไม่ดีฟันมันจะแตก
ครับ อืม อ๋อ
การใช้เครื่องมือตัดยาก แต่ข้อดีคือพอตัดแล้วฟันมันจะไม่แตกแล้วก็กระต่ายจะไม่เจ็บตัวรากฟันแล้วป้าสังเกตดูซิอีกอย่างหนึ่งมีอะไรแปลกไปบ้าง
มันชัวร์ ฟันสีเหลือง
ใช่ฟันสีเหลืองอันนี้คือฟันที่ตายไปแล้ว
ฟันที่ตาย
เหมือนคนฟันผุสีเปลี่ยน
อ๋อ สีดำ
สีเหลืองสีดำ ฟันกระต่ายอันนี้คือฟันตายก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ
อ๋อ
ฟันสีเหลืองที่ตายเนี่ยอาจจะเกิดจากตัวรากฟันมีปัญหา
ครับ
นะฮะคือไปอาจไปกัดแทะงัดหรือว่าตัดแล้วเกิดการอักเสบมากๆจนรากฟันมันตายนะครับพอฟันมันตายเนี่ยก็ไม่งอกละจะไม่ยาว
อืม อ๋อแล้ว
ป้าสังเกตเมื่อกี้ไหมยาวอยู่สามซี่อีกซี่หนึ่งไม่ยาว
อ๋อ
อ่าเพราะว่าฟันมันตายเขาจะมีตัวเซลล์อยู่ที่รากฟันแล้วจะค่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นมากลายเป็นฟันฟันก็จะยาวตลอดชีวิตนะครับพวกนี้ขั้นตอนต่อไปคือเป็นขั้นตอนที่เราต้อง flush ท่อน้ำตาแล้วครับโดยการใช้เข็มอ่อน
เข็มอ่อน
ใช่แล้วก็เราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับก็คือไฟฉายตอนนี้เวลา
อะไรครับ
flush นะครับก็จะมีวิธีก็คือเราต้องให้ตัวกระต่ายเนี่ยทิ่มลงนิดนึงนะครับนะฮะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าเวลา flush ไม่งั้นถ้าเกิดเรา flush ธรรมดาปุ๊บเดี๋ยวจะสำลัก นี่หมอฝัดเข้าไปในท่อตาเขาแล้วดูจะสังเกตจมูกดีนะครับ
มันรู้สึกนั่น
นี่ออกมาแล้วเห็นไหมขุ่นเห็นไหม
หมายความว่าไงอะคุณ
หมอฝัดออกไปน้ำสีใสๆแต่ออกมาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะมีตะกอนเห็นไหมฮะ
ทำไมถึงเป็นขุ่นอย่างเงี้ยครับหมอ
ก็คือท่อตาเขาถูกอุดตัน
อ๋
ท่อตาเขาโดนบล็อกด้วยเศษละอองก็เลยทำให้เกิดท่อน้ำตาตันนะฮะเราต้องฝัดจนใสครับปา
อ
ยังมีอีกครับ ก็ต้องล้างตาต่อครับปา
น้ำที่ใช้ล้างตาคือน้ำอะไรครับ
น้ำยาล้างตาครับปา
อืม
อืม คราวนี้การเช็ดเช็ดก็มีเทคนิคนะเราต้องเช็ดจากหัวตาไปหางตาอย่างนี้
ทำไมครับ
เขาจะหลับตาเห็นไหมเวลาเช็ดปุ๊บเขาจะหลับตาแต่ถ้าเช็ดย้อนจะโดนตา
อืม
อ่านี่เป็นเทคนิคนะคราวนี้ตัวนี้เล็บยาวด้วย
ไหนอะ
ก็ต้องมีการตัดเล็บ เล็บกระต่ายก็ต้องระวังด้วยมันจะมีเลือดได้ถ้าป้าสังเกตเห็นไหมครับมันจะมีลักษณะสีชมพูอยู่
โอ้ย
เห็นไหม
ครับ
ห้ามโดนสีชมพูคือเนื้อเล็บนะฮะ
อืม
อ่ะเสร็จเรียบร้อยตัวนี้อ่ะคราวนี้ก็เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็ให้ พี่ทัศน์ผู้ช่วยพี่ส่งคืนเจ้าของอ่ะโอเค
บ๊ายบายห้าเก๋า
อ่ะไป